ครับของลูกค้า Honda City ขนาดก็จะเป็น 14 24 นิ้วยกขึ้นนะครับ
วิธีการถอด
ยกก้านปัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ จะมีตัวล็อกเรากดแล้วก็ดันลงครับ
อ๋อ
โอเคนะครับเป็นเองได้ครับเพียงแต่ว่าของใหม่ที่ใส่เนี่ยจะเป็น บีบนี่ยกขึ้น แล้วก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือสอดเข้าไป สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปให้เข้าร่องนี่แล้วก็ดันขึ้นปุ๊บ
โอ้ยง่ายแค่นี้เอง
ครับผมแล้วเราก็กดลงกดขาล็อกนี่ลง แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับการปัดเนี่ยมันจะโค้งรับกับกระจกรถมากกว่าการแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเองอ่ะข้อควรระวังก็คือพอตอนถอดเสร็จแล้วอ่ะควรที่จะเอาลงมาก่อน ตอนที่หยิบมันใหม่ใส่เพราะไม่งั้นเวลาเนี้ยมันดีดลงมามันจะเคาะกระจกแตกครับเรียบร้อยครับเดี๋ยว
เรียบร้อย
จะสาธิตการปัดให้ดูครับ